สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Desert Island Simulator อ่าแล้วอยู่กันในแบบ Desert Island Survival นะครับผมนะนะครับไม่ใช่ Simulator นะนะครับอันนี้เรามาอยู่กันใน part สองกันแล้วนะครับนะซึ่งอันนี้ผมก็ได้เล่นต่อไปนิดนึงแหละเอาจริงๆอ่ะแทบไม่ได้เข้ามาเลยนะครับแบบนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเกาะของผมเนี่ยใหญ่ขึ้นมานิดนึง <laughs> นะครับซึ่งผมก็ได้ไปค้นพบอะไรหลายๆอย่างมาด้วยนะครับเหมือนว่าวันนี้จะมีอัปเดตมาด้วยนะครับเนี่ยเออใช่ซึ่งผมไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นในกระเป๋าผมเนี่ยมีพวกอาวุธอยู่นะวันนี้มีขวานไว้ตัดไม้นะครับผมมีปืนอันนี้คล้ายๆกับฉมวกนะครับนี่ยิงได้ถ้ากดค้างก็จะยิงอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็มีปืนอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนอะไรนะเอ้ายิงไม่ได้เฉยเลยเดี๋ยวดิที่ผมเข้ามาครั้งที่แล้วมันยังยิงได้อยู่เลยอ่ะจะบอกนะกระสุนหมดจะบอกนะผมเล่นกระสุนจนหมดแล้วอ่ะ <laughs> ยิงเล่นจนหมดโอ้โหอันนี้มีพลั่วนะซึ่งไม่รู้ว่าขุดอะไรขุดสมบัติใต้ทะเลแล้ว <laughs> หาสมบัติเลยวิธีนึงนะครับในการหาทรัพยากรพวกไม้ให้เรานะครับผมอ่าซึ่งทุกคนจะเห็นนะครับว่าบนทะเลเนี่ยมันจะมีกล่องอย่างนี้นะครับกล่องไม้เนี่ยที่ผมเก็บไปเมื่อกี้เนี่ยลอยอยู่นะครับผมซึ่งกล่องพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับเพราะมันจะให้ทรัพยากรกับเรานะครับผมแต่ซึ่งในผู้รอดชีวิตนะครับคนไหนนะที่มีฉลามอยู่วนอยู่เนี่ยใกล้ๆนะครับจะถือว่าดีมากเลยซึ่งกล่องไม้ที่เล็กๆที่มันอ่าลอยอยู่ตามทะเลนะครับก็มาจากฉลามนั่นแหละครับอ่าซึ่งฉลามเนี่ยอ่าอย่างตรงนั้นนะครับผมถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันจะไม่มีกล่องไม้นะครับถ้าวิธีที่จะให้ drop กล่องไม้ครับทุกคนหยิบนี้ขึ้นมาครับปืน <laughs> ฉมวกนี้ก็ยิงไปที่ฉลามนี่เมื่อฉลามมันตายนะครับยิงไม่กี่ทีก็ตายแล้วนี่นะครับมันตายไปที่เรียบร้อยเราก็จะได้พวกของมาอ่าอ๋อนี่ไงซึ่งมันจะให้กระสุนนี้มาด้วยนะมันคล้ายๆกับกระสุนระเบิดนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองใช้มันเหมือนกันว่ามันสามารถยิงฉลามได้หรือเปล่านะซึ่งในใต้ทะเลนะครับสำหรับในแมปนี้เนี่ยมันจะไม่มีแค่ฉลามเนาะใต้ทะเลนะครับมันจะยังจะมีอันนี้อยู่นะครับนี่อ่าคือไม่รู้ว่ามันสปอนมายังนะอ่านั่นไงมันจะตรงนั้นนะครับทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะมันคือเต่าทะเลนั่นเองเต่าทะเลเราสามารถฆ่าได้นะครับนี่ยิงไปนี่จะเห็นหลอดเลือดอยู่ข้างบนซึ่งเลือดมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะจะยิงนานกว่าฉลามหน่อยฉลามนี่ยิงแค่สองสามทีก็ตายแล้วครับแต่อันนี้คือนานจัดเอ้ยฉลามเอ้ยฉลามฉลามฉลามนี่อยู่ใต้น้ำนี่เลือดก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอู้ฉลามโอ้หลายตัวจังเลยอ่ะแต่เหมือนมันจะทำร้ายอะไรเราไม่ได้เออเมื่อกี้ได้ตัวฉลามมาด้วย นี่นี่ยิงเข้าไปครับ นี่กี่ดอกแล้วเนี่ย โอ้โห ปักเต็มเลย <laughs> ปักเต็มตัวเลยทีเดียว อู้ยฉลาม แม่ว่ายไปอย่างนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย นี่เราก็จะได้เต่ามาหนึ่งตัวนะครับ นี่นี่นี่ยิงเลยนี่นี่ยิงเลยนี่ เออมา <laughs> ในฉลามมาไปทำไมไปทำกับข้าวได้ไหมเนี่ย เออเอาไปให้คนในเกาะกินช่วงนี้ทรัพยากรขาดแคลนเรื่องอาหารนะครับ <laughs> นะ ช่วงนี้อาหารค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียว คือเหมือนน่าจะทำไม่ทันแหละ ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผมสำหรับ สัตว์น้ำเนี่ยที่เราควรที่จะฆ่าก็คือฉลามครับ ไม่ใช่ฉลามที่อยู่ใต้ทะเลครับ ฉลามที่อยู่บนทะเล ที่มันจะ drop กล่องไม้ที่ผมว่าไปตอนต้นเนาะ อ่ะ ก็ เป็นทรัพยากรสำคัญเนี่ยครับ แหล่งทรัพยากรสำคัญเลย เพราะว่ามันจะได้ไม้ทุกกล่องนะครับผม เท่าที่ผมเก็บมานี่เห็นไหม ได้สี่ร้อย สองร้อยนะครับผม ก็คือแบบว่า ถ้าวนเก็บไปเนี่ย รอบแบบว่ารอบทะเลแบบทั่วทั้งทะเลเนี่ย บอกเลยครับ รวยไม้กันเลยทีเดียว <laughs> ผมก็ทำมาแล้ว สามารถขยายเกาะได้เยอะกว่า รอให้บอท พวกนั้นตัดไม้ วิธีกลับบ้านง่ายๆนะครับผม ถ้าทุกคนต้องการต้องการที่จะกลับไปบ้านโดยที่ไม่ต้องขับแพเราเนี่ยไปกลับบ้านนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับผม สำหรับ การกลับบ้านเนาะ โอ้ผมได้ โอ้โหเยอะจัดเลย โอ้โหดูนั่นสิ มันเรียงแบบเป็นแถวเลยทีเดียว ก็ให้ทุกคนกด ถ้าเป็นคอมนะครับ อี เอส ซี R Enter เรียบร้อย <laughs> รีเซ็ตตัวนั่นเองนะครับผม วิธีนี้เร็วที่สุดนี่ มันก็จะว้ากลับมาบ้านเรา โดยที่ เราจะไม่สูญเสียทรัพยากรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้ามีในแพ อ่า บนแพเราเนี่ย เราไปรับผู้รอดชีวิตมานะครับ เราก็จะเอาเขากลับเกาะไม่ได้นั่นเองนะ ถ้าใช้วิธีการรีเซ็ตตัว โหนอนอย่างงี้เลย อ๋อลืมไป เอ่อคือคนพวกนี้เนี่ย ผมได้มาจาก AirDrop นะ แล้วก็ ยังไม่มีบ้านให้พวกเขาเลย <laughs> ตอนนี้คือไม่รู้จะสร้างเกาะยังไงแล้ว คือมันก็ไม่ได้วาดออกแบบไว้ด้วยนะ คือทุกอย่างต้องมีการออกแบบนะ แต่ผมไม่ได้ออกแบบนี้เลย ว่าจะจัดยังไง คือผมเท่าที่ตั้งใจนะจะแบ่งโซนเลย เป็นโซน ให้ผู้คนอยู่อาศัยนะครับ โซนบ้านเรือน บ้านพักคนงานนะครับ แล้วก็มีโซนพวกอาหารนี่ก็อยู่ที่นึงนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งมันใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ อืม ผมว่าจะขยายออกไปอย่างนี้นะ เออ ใช่ เป็นแบบสองฝั่งนะครับ แบ่งไปเลยนี่ เออ ฝั่งหนึ่งส่วนป่าไม้อะไรอย่างนี้ ซึ่งทรัพยากรการขยายมันใช้เยอะมากเลย ด้วย <laughs> ผมหมดไป โอ้โห เรียบร้อยแป๊บเดียวเหลือ เจ็ดพัน นะ นะ ซึ่งวิธีการฟาร์มเราก็คือต้องเหมือนเดิมครับ ฟาร์มกับฉลามดีสุด อ่า ซึ่งเหมือนตรงนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับ Trade Ship นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องการใช้งานจริงๆนะ คือเหมือนจะเป็นการปล่อยเรือนะครับ ออกไปเพื่อเหมือนกับไปแลกเปลี่ยนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าไปแลกเปลี่ยนกับใครนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นการปล่อยเรือออกไป รู้สึกว่าน่าจะยาวนานสักประมาณ สามสิบ นาทีนะ <laughs> มันก็ค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับการปล่อยเรือออกไปรอบหนึ่งเลย เฮ้ย ฉลามสปอนแล้วทุกคนเห็นไหม อืออืออือเอ้า เฮ้ย ถึงเฉย อย่างนี้ก็รีบสิครับ อย่างเงี้ย รออะไร รีบไปเก็บทรัพยากรสำคัญดีครับ จะว่าไปแล้ว ฉมวกนี้มันก็ยิงได้ไกลเหมือนกันนะ <laughs> ยิงได้อย่างไกลอะครับ แบบ ถ้าอยู่เกาะนู้นยิงไปเกาะตรงข้ามน่าจะได้ครับ ดูทรงนะ ฉลามอีกตัว นี่ คือมันยิงเป็นลูกดอกเดียวมันตายหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆนะ นี่ คือ เอ้ย ผมลองใช้ปืนนี้ดูดีกว่า มีกระสุนตั้งเจ็ดเนี่ย ผมลองไปยิงฉลามดูดิ ว่ามันจะตายไหม ฉลามเดี๋ยวนะ ผมเห็นว่ามันสปอนอยู่แถวนี้ อันนั้นไงเจอแล้ว ผมจะลองยิงฉลามดู มานี่ซะชัดเจ้าฉลามเอ้ย นี่คือวันตายของแกแล้ว ตุ่ม โอ้โห คือกระสุนมันช้ามาก ยิงเพื่ออะไรก่อนเนี่ยไม่เห็นมีประโยชน์เลยเลยใช้อันนี้ยังดีกว่า เออเออมีมีมีเฮลิคอปเตอร์มาก่อผม อย่างนี้ต้องรีบกลับ อย่างนี้ต้องรีบกลับ เฮลิคอปเตอร์เขาจะมาปล่อย airdrop นะครับนั่นน่ะร่วงมาแล้วร่วงมาแล้ว airdrop นี่ก็เป็นทรัพยากรสำคัญอีกเช่นเคยนะครับผม คือมันจะได้ลูกอ่าแรงงานเพิ่มในเกาะเราด้วย ซึ่งมันจะจมไปในใต้ทะเลแล้วก็เก็บ นี่ ซึ่งแรงงานเนี่ยคือมันดีมากครับ คือแบบไม่ airdrop นี่คือ ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยครับแบบ ไม่จำเป็นต้องไปหาคนมาเพิ่มเลยครับแบบ airdrop มันก็ให้คนดีๆมา คือแบบว่า เลเวลเยอะมากครับบอกเลย นี่ได้มาเพิ่มอีกคน โอ้สิบเก้าคนละ อาหารพอไหมนี่ อันนี้ก็อัปเกรดตันไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ ที่ทำอาหารเนี่ยเลเวลสามแล้วนะครับ มีเหมืองด้วย โอ้โห เหมือง ทุกคนดูเหมืองนี่สิ มันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ เปลืองพื้นที่มากเลยนะเนี่ย อยากรู้เหมือนกันว่าเหมืองทำอะไรได้ แต่ก่อนอื่นต้อง ขยายเกาะกัน ช่วงนี้ทรัพยากรเยอะใช้เยอะอย่างอย่างมากเลย เออ ต้องไปล่าฉลามอีกแล้วครับตอนนี้ ล่าฉลามระยะระยะไกลก็ได้นะเอาจริงแต่มันมองยากไปหน่อย ผมอยากรู้ว่าเต่าพวกนี้มันทำอะไรได้ อ๋อ สามารถกดได้นะครับผม แล้วก็จะได้เป็นเหมือนคล้ายๆกับการขายป่ะเมื่อกี้ เออ แล้วเราแล้วผมจะได้เป็นอันนี้มาด้วย ไม้ นี่ไง ได้ตัวละพันนะ อ๋อ ก็คือเหมือนกับเป็นการล่าแล้วเอามาขาย ของพวกนี้น่าจะขายได้นะเนี่ย ผมฟักทองเจ็ดสิบสี่ลูก อ๋อ ได้มาจากอีเวนต์ฮาโลวีนไง เออ กดไป โห ห้าร้อย ห้าร้อย โอ้โห รวยครับอย่างนี้ เหมือนการค้าขายนี่นี่กดรัวๆ เออ auto click ไปครับ รออะไร ไม่ต้องเมื่อยครับนี่ โอ้โห ดู โอ้โห มันไหล ไหลแบบเร็วมาก ข้าวนี้ก็น่าจะขายได้นะใช่ไหม โอ้ได้มาเยอะเหมือนกันนะ แต่ ถึงมันจะถึงหกหมื่นนะแต่ทุกคนดู <laughs> เพิ่มไปหนึ่งเกาะนะครับ เพิ่มไปสองเกาะ สามเกาะก็หมดแล้ว ยิงครับ ยิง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  ในเมื่อมันขายได้พันไม้ พัน เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะ ไม้พันแผ่นแล้วกันนะ <laughs> หรือว่าจะเรียกท่อน ผมว่าน่าจะเป็นแผ่นนะ เพราะเรียกแผ่นดีกว่า เพราะว่าณตรงนี้มันเป็นแผ่น เรียบร้อย อุ้ย ฉลาม ฉลามสองตัว อู้ อู้ บางทีมันก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกเหมือนเล่น Last Survival อยู่เลย จริงๆมันไม่น่ากลัวนะ เพราะมันทำอะไรเราไม่ได้ แต่ผมก็ตกใจมันอยู่ดี ฉลาม ข้อดีคือเราสามารถอยู่ใต้น้ำได้ตลอดเวลานะครับ จะอยู่เป็น จะอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาล่าสัตว์สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังได้ครับ ปลาการ์ตูน เอ้ย ปลาการ์ตูนก็ได้ ผมได้มาก็ขายเลยครับ หิวไม้ ต้องการไม้มาก แต่เหมือนปลาการ์ตูนจะไม่ได้แฮะ เต่านี่ก็ยิงสนุกเหมือนกันนะ คือเลือดมันเยอะแล้วก็แบบยิงเอายิงเอาสนุกมากเลย ผมว่าไปล่าฉลามฉลามบนน้ำอ่ะ บนผิวน้ำมันน่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะ ฉลามบนผิวน้ำมันให้ทรัพยากรเยอะกว่า ฉลามว่านี่ไง พูดถึงก็เจอเลย ยิงไปรอบหนึ่ง ตายไหม เหมือนไม่ตายนะ ประมาณ สามสี่ นัดนะครับ ถึงจะตาย นี่เข้าไปตรงกลาง มันจะมีวงการเก็บของมันอยู่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ นี่ได้เร็วกว่าเยอะด้วย สบายกว่าเยอะ มาเรากลับมาแล้ว โอ้โห โอ้โห อาหารเหลือแทบจะไม่เหลือละ อ้าว อะไรเนี่ย Please upgrade the tree house อ๋อ เหมือนว่าบ้านก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ย บ้านต้นไม้ของเราเนี่ย เราต้องอัปเกรดมันก่อน อ่า ซึ่งเรา แล้วเราก็จะสามารถอัปเกรดท่าเรือได้ เมื่อเราอัปเกรดท่าเรือได้ เราก็จะสามารถอัปเกรดแพได้นะครับ นี่ ว้าว แพใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย อ๋อ แพ แพ เอา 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย เร็วขึ้นมานิดนึงเนี่ย แต่ก็ยังเร็วไม่สะใจผมอยู่ดีอ่ะ มีเรื่องของ talent ด้วยฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นความสามารถพิเศษ อันนี้จะเป็นความสามารถพิเศษเรื่องของ damage นะครับ damage เอ่อ เหมือนจะเป็นด้านการทหาร แสดงว่า ผมก็ลืมดูเลยฮะ เวลาให้หน้าที่คนเนี่ยว่าเขามีความสามารถพิเศษในเรื่องอะไร ซึ่ง ผมก็ควรที่จะ จัดหน้าที่ให้เขาใหม่นะ คนนี้แหละ จะเป็นความสามารถเรื่องของ can get more wood อ่าฮะ แสดงว่าเขาควรจะมีหน้าที่ตัดไม้มากกว่านะ ก็เอาจริงๆทุกคนก็ทำได้หมดเลยครับ แต่ว่าผมคิดว่านะ มันน่าจะ จริงถ้าเขามีความสามารถพิเศษในด้านนั้น แล้วก็ทำให้เขาทำงานที่เขาถนัดเนี่ย มันน่าจะทำได้ดีกว่าประสิทธิภาพน่าจะเยอะกว่านะครับ อันนั้นคืออ้างตามหลักความเป็นจริงแต่ ไอในเกมนี้ก็อาจจะทำได้เร็วกว่า อาจจะได้บอกว่าเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้งครับ อ๋อ ฮะ ผมกดไปไล่เขาออกนี่ว่า ผมไล่เขาออกไปไม่นะ ผมไล่บิวออกไป ไม่ เดี๋ยวดูดิถ้าผม ตัดไม้เองเนี่ย ผมจะได้ไม้มาเท่าไหร่ นี่แล้วก็ลองเดินไปส่ง โอ้ ห้าร้อย แต่เหมือนเป็นการแย่งงานบอทบนเกาะมากกว่า ก็คือปล่อยให้เขาทำไปดีสุดครับ แต่ว่า แต่ว่าสำหรับการล่าฉลามเนี่ย มันไม่มีใครทำได้ไงครับ เราก็ต้องจัดการเอาเอง ได้ ได้ข้อ ได้ข้อสงสัยมาอีกแล้ว สงสัยเนี่ย เริ่มขี้สงสัยแล้วตอนเนี้ย สงสัยอะไรนะ เอ้า ลืมเฉยเลย ในความตั้มสั้นแล้วตอนเนี้ย ผมสงสัยว่า ไอเนี่ย มันลบเกาะได้ไหม ลองดูดิ อ๋อ อ๋อ นี่ไง เป็นการลบเกาะ อ่าฮะ มันคือการลบเกาะนั่นเอง นี่ประมาณนี้ เป็นการลบเกาะ ซึ่งเราจะได้ไม้คืนมานิดนึง <laughs> นะครับ อ่า แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของเกาะได้อิสระเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าจะมาขยายใหม่มันก็จะใช้ทรัพยากรเยอะกว่าเดิมนะ เพราะว่าเราจะได้ ไม้กลับคืนมาน้อยกว่าที่เราจ่าย หน้าที่ตกปลาไม่มีใครทำอ่ะ ผมไล่เขาออกไปแล้ว เพราะงั้นก็ผมหาใครทำดีอ่ะ ปกตินะ คน อ่า คนที่ชอบตกปลาเนี่ย มันจะเป็น ผู้ชายนะ โอ้ ผมเจอคนที่ชื่อเหมือนกับเขา งั้นผมเพิ่มเขาทำแล้วกัน ไม่สนใจเรื่องความสามารถพิเศษครับ เอา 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 เฮ้ย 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 วิว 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 เฮ้ย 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 ไปทำไมใต้น้ำนั่นน่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ แค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> หวังว่าคลิปนี้ผมจะตัดสั้นได้เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี สาม ไม่สิ สำหรับ เอาชีวิตรอดบนเกาะร้างผมเนี่ยจะใช้คำว่า part แทนนะครับผม เพราะว่ามันดูสั้น <laughs> อ่าฮะ ซึ่งสำหรับคลิปไหนใช้ part ผมก็จะใช้ part ตลอดเลยสำหรับ part สามนะผมจะมาขยายเกาะกันนั่นเองเราจะมาเปลี่ยนรูปทรงของเกาะให้มันดูดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งออกแบบละอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีก็มีเพียงเท่านี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
And dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.